พาพี่น้องมาดูรถไถครับ Kubota L4018 ครับ ไถนาเช่นเดิมพี่น้อง โอ้ช่วงนี้ ช่วงไถนาพี่น้อง เป็น Kubota นะครับ L4018 คันนี้ก็อายุอานามก็ประมาณ4ปีพี่น้องซื้อมาได้ประมาณ4ปีแล้วครับคันนี้ ก็เป็นรถของ เสียเอ็นครับเสียเอ็น บ้านหน้าสิงห์พี่น้อง รถคันนี้ก็ใช้ผานไถเป็นผานพวนนะครับ ผาน5พี่น้อง ขนาด 22 นิ้วพี่น้อง เป็นผาน CMT ครับเป็น Kubota อีกคันครับ ที่ใช้ผาน CMT โอ้โฆษณาให้เพิ่นบ่นี่ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับ <laughs> เอาครับ นี่ครับ ผานตัวนี้จะเป็นผานขนาด 35 HP นะครับ ก็ใช้กับรถไถ ขนาด 35 แรงม้านะครับ จนถึง 40 ครับ จนถึง 40 แรงม้าพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นผานบ่ใหญ่ครับเป็นผานน้อยครับนี่ คือ ใส่เล็กน้อยครับพี่น้อง โครงสร้างมันครับโครงสร้างผาน ก็จะน้อยลงมาอีกครับ น้อยกว่า45ครับ คันนี้ก็4ปีครับซื้อมาได้4ปีแล้ว ก็ถือว่าใส่งานก็ถือว่าหนักพอสมควรครับ สภาพล้อหน้าครับโอ้โหลนคือกันพี่น้อง ก็ไถนาก็เอาผานหนาออกพี่น้องบ่ได้ใส่ผานหนาครับ มันค่อยเบาครับพี่น้องไถง่ายครับ โอ้ฝุ่นหลายพี่น้อง จูดเฟี้ยงไปน้ำครับเผาเฟี้ยงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ปลาเอ็นกับไถ17ไร่พี่น้อง เบาๆครับเบาๆเหลืออีกประมาณ3งานครับพี่น้องก็จะเซ็ตครับพี่น้อง ก็น่าจะค่ำพอดีครับตอนนี้ก็4 โมงแรงแล้วครับ โอ้กระทัดรัดดีครับพี่น้อง LC 018นี่ มาพี่น้องมาเบิ่งกันต่อครับ หลังจากจอดพักกินน้ำกินทาพี่น้อง แดดฮ้อนพี่น้อง เดี๋ยวนี้น้ำมันก็ถือครับ ก็ไถเบิดมือก็เติม400-500ก็อยู่ได้ครับเบิดมือครับ17-18 ไร่ โอ้ไทยได้ดีครับพี่น้อง เสียงโคตรนิ่มเลยพี่น้อง เสียงนิ่มอีหลีครับ โอ้ฝุ่น ไอ้กูพี่น้องฝุ่นครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมคนมักรถครับ เพื่อจะได้สร้างสรรค์คลิป ให้พี่น้องได้รับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ